คือมันรู้ไหมว่าแบบมันหลบไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาเบเบ้ขึ้นมาเบเบ้ Let's go มัน เอาไปทำอะไรดีนะ เอ้ยแม่สาวมียากี่กล่องเลยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางแดงหาทางแดงหาทางแดงก่อน หาทางแดงก่อน <laughs> ถังแดงอยู่ไหนวะถังแดงถังแดง <laughs> นึกอะไรออกแล้ว <laughs> นู่นนู่นนู่นถังแดงถังแดง <laughs> มาแล้ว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  <laughs> ถังแดงอยู่ไหน Come on baby <laughs> ถังแดงจ๋าพี่มาแล้วจ้า <laughs> ฮู้ฮู้ฮู้ <laughs>